เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มบอทเพลงใน Discord กันนะครับทำได้ในทั้ง iOS และ Android เลยนะครับสำหรับใน iOS เราคลิกไปที่ Safari นะครับ พิมพ์ไปว่า Groovy ปุ๊บ กด go อันนี้เข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นสำหรับบอทอยู่แล้วนะครับ ก็กด add to Discord สำหรับใน Android ก็เข้าไปที่ Google Chrome หรือใน Google แล้วพิมพ์ว่า Groovy ก็ได้ครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาเหมือนกันนะ ทีนี้เขาก็จะให้พอกด add to Discord มาแล้ว เขาจะให้ใส่อีเมลกับ password นะครับ ก็จะเด้งมาหน้านี้ ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์นะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็เลือกไป แล้วกดไปต่อนะครับ ใน Android ก็ทำอย่างนี้ทุกอย่างเลยนะครับ กดอนุญาต ปุ๊บ แล้วก็กดไม่ใช่โปรแกรมหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะครับ ปุ๊บเรียบร้อยมันก็จะเด้งมาว่า Groovy เข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถเข้าไปนี่นะครับ Groovy เข้ามาแล้วนะครับ อยู่ในนี้ เวลาเราจะให้มันเล่นเพลงอะไรเราก็เข้าไปใน Voice Channel กด Join พอกด Join เข้ามาแล้วนะครับ ก็กด /p เพื่อเล่นเพลงได้เลยครับ แล้วก็เติมชื่อเพลงที่เราอยากให้บอทเพลงที่เราเอามาเนี่ยอยากจะเล่น ก็กดส่งไปเลยฮะ เดี๋ยวมันก็เข้ามาจึ๊บตอนนี้มันเข้ามาแล้วนะครับ เรียบร้อย แล้วถ้าเราจะให้หยุดก็ /stop มันก็จะหยุดเล่น แค่นี้ครับ ถ้าจะให้มันออกก็กดวางสายได้เลยนะสักพักหนึ่งเดี๋ยวสัก 10 นาทีเดี๋ยวมันก็จะออกมาเองนะครับ ทั้งใน Android และใน iOS ก็ทำเหมือนอย่างนี้ทุกอย่างเป๊ะเลยนะครับ จะได้บอทเพลงมาเป็นประจำตัวของเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ขอบคุณที่ชมมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ